Darkwave. Break it down.
กูเก็บไปแล้ว
อ๋อคอมร้อยห้าสิบเก้าอย่างนี้ซับในคอมถูกกว่าดิ
ฟรีฟรี แชมป์ประเทศแชมป์ประเทศลงใครเขาจะเล่น
ปล่อยมาไม่กล้าไม่พี่บอยมาไม่มีใครกล้าลงเลย
โอ้ไอ้ปู
พี่บอยเลิกอวยดี
คือ
โอ้ แชมป์ประเทศ
เฮ้ยผมพูดเรื่องจริงคุณน่าหัดยอมรับบ้าง
ยังไม่จบอ่ะพี่ต้อง
มันยังไม่จบเลย
ครับผม พี่พูดอย่างงี้คิวโกรธแล้วนี่คิวมันตายวงไม่ให้คิวผมเนี่ยพี่
ถ้าเรื่องนี้หายเออแม่งขับออกไปนอกวงไอ้สัตว์เหี้ยคิว
มันขับรถไปนอกวงเหรอ
นึกถึงเสียงแม่งออกเลยไม่ให้คิวไม่ให้คิว
ไม่คิว
จะไปให้มันจะไปให้มันนะแล้วก็ขับเออขับออกไปข้างนอก
ภาพหน้าลอยมาเลย
เรื่องชิบหาย
ไม่เขาเล่น PUBG
ใจเล่น PUBG สักคำคองคำก็สักคำสองคำก็สักคำ
เออ เออจะได้แต่ครับพี่พี่บอย
แอะลง ลง story ด้วยลง story เฟซบุ๊กด้วย
ไม่ไม่ที่ล่อสาวล่อสาวพี่บอยตอนนี้
<laughs>
อ่ะ
ล่อสาว
ไม่มีครับ
เหลือเชื่อ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ถ้าเรื่องสาวคุณอย่าปฏิเสธผมขอร้องดี
มานี่มาเดี๋ยวบีนช่วยเอาตัวรอดในเกมเดี๋ยวบีนสอน
เดี๋ยวบินสอนนะเล่นยังไงตรงเนี้ย
จับมือเปล่า
เดี๋ยวจับมือสอนเลย
โอ้ต้องไปห้องเรียนเนี่ย
โอ้โห
เปีย
ห้องเกมไงห้องเล่นเกม
เฮียไม่ต้องกลับมานะสัตว์โควิดด้วย
ต้องกลับมานะอ้วนถ้าไปแล้วไปเลยนะ
อ๋อครับหยอกที่พูดมานี่คือมุกนะครับ
ใครตัวสิบสี่วันเสร็จก็ไม่ต้องกลับมาอีกอะ
อย่าเข้าใจผิด
ที่พี่พูดไหม
พี่นี่ก็
ผมผมรอผมรอมินิพี่บอยเนี่ย นานแล้วเนี่ย
เอาเข้า สัญญาเดี๋ยวบุรีรัมย์จะซื้อทุกคน อ่าชัด
สัญญาพี่ ไม่สัญญาเนี่ยผมสามคนจะซื้ออยู่แล้ว
เฮ้ย ไอพีมันบอกว่าซื้อครับแล้วมันก็บอกขอพี่โฟกกับพี่แต่เสียงมันไม่เข้ามาแต่ผมได้ยินไปพี่
อ๋อ
เออเสียงมันไม่เข้าไมค์มาแต่ผมได้ยินไป
เหลือเชื่อคุณบิน
มินินะ
เนี่ยแล้วมันก็พูดอยู่คนเดียวไมค์ก็ไม่เปิดแต่ผมได้ยินพี่ผมได้ยินมัน
เรียกคุยกับใคร
แล้วก็เพิ่มมาดิ
บอกว่า
วะไม่ก็ไม่เปิด
พี่บอยครับเดี๋ยวผมเนี่ย
ผมได้ยิน
มินิเพื่อมินิพี่เลยผมบอกแค่นั้นแหละถ้าพี่มี
<laughs> มันบอกว่ามันบอกว่าซื้อครับของพี่โฟก
อย่าไปหามาอย่าไปหาพูด
ผมได้ยินเลยเมื่อกี้
เออแต่แต่ไม่ตาย
ติด
ชอบชอบเล่นไก่ปื้มมาปื้มมันจริงจังดิ คนอื่นชอบพารถแรงไอ้เหี้ย
โอ้โหร้องว่าพาพี่โบกรัว
มันเห็นเรามันเห็นเรามันเห็นเรา เปิดหน่อยเปิดหน่อยเพื่อน วีขอน้องหนึ่งดิ
ได้ดิ
ทำเพื่อพี่บอยได้ไหมน้องหนึ่ง
ปัง
ไอ้ตายไอ้มอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคี ไอ้ได้หี
เฮ้ยกลางหมู่บ้านเลย
เดี๋ยว
น็อก
ครับไปนี่นี่
ไปพี่ ไปไหนเนาะ ไปคุณพี่
บ้านเนาะบ้านไกลบ้านไกลบ้านส้มไกล
วินเร็ว
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
ครับบ้านนี้น้องเพิ่มมามากูมาสาม
บ้านซ้ายสันสองตัวหนึ่ง
บ้านขวาชั้นหนึ่งตัวหนึ่งระเบียงบ้านซ้ายชั้นสองตัวหนึ่งบ้านไกลน็อกนะบ้านไกลขวาน็อกนะ
เออเอาฝั่งนี้ดีกว่า
เออได้หมด มันปาเดชใส่มึง
ได้
เอาเลย
บ้าน
พี่บอยออกไปนะ
ปิดบ้านก่อนปิดบ้านก่อน
มาสโมกทำไมวะภู
มันสโมกทำไมไม่รู้เหมือนกันพี่
เฮ้ยในบ้านตัวหนึ่ง
เฮ้ยหมอ
ไม่รู้ว่ามีในบ้านเอ้านึกว่านึกว่ามันคือตัวบ้านนี้หมด
อาจจะวิ่งมาเติมไง
ตาย ในห้อง เออคุณบินน่าจะวิ่งออกมา
เรียกกูหลอน
ไม่ตายใกล้ผมวะอ๋อในห้องคุณบินในห้องนั่นแหละ
เฮ้ยโดนแจมไอ้เหี้ย
เฮ้ยข่าวนี้มีคนเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วภู
เออผมรอดแล้วพี่แต่พี่บอยอะ
มาหลังบ้านนะพี่บอย เหลือเหลือบ้านส้มเหลือบ้านส้ม ชั้นสอง
แม่งแจมรัวๆเลยไอ้สัตว์
ลองโดนล้านะคุณบินซ้ำก่อนก็ได้ซ้ำตัวมันอ่ะ
ได้หมดดิเฮ้ย
ตกใจเหี้ยอะไรเพื่อนนะสัตว์
อะไร คุณบินตัวหลังบ้านมันต้องเป็นตัวบ้านนี้ปะวะ
อะไรนะ
เออ
ก็เป็นตัวบ้านนี้อ่ะมันคน อะไรวะน่ะตายเลยอ่า
คืออะไร
เหลือจะเชื่อ
มาหน้ากูเลย
เท็กเจอร์
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
มาส้มขวาชั้นสองเพื่อน
มาหน้ากูเลยมาหน้ากูเลยมาหน้ากูเลย มาสาม เว้ย
อะไรวะกูได้คิวเฉยเลยแม่งไม่ชุบเพื่อนวะ พี่บอยผมนำร่องไปหลายลูกมากอะพี่
ร้องให้ร้องให้
พี่เล่นได้อะ
รอรออยู่รอ
อ่า
มึงจำตัวที่กูยิงต้นเกมต้นต้นเนี่ยต้นเปิดน้องได้ปะแม่งไม่แตะนะเว้ยเออตายละ
เออ
มีเวลาชุบนานมากเลย
เออไม่แตะ
ไม่มันมันมันบอกว่าเล่นก่อนเปล่า
ไอ้พวก
เล่นก่อน
เล่นก่อน
เล่นก่อนกูเป็นเพื่อนกูเคืองเลยเฮียไม่แตะไรสัตว์
เล่นก่อนเล่นก่อน
เห็นเลยเล่น
เล่นเฮียอะไรนานขนาดไอ้เฮียน็อกหนึ่งจนตายอะไอ้สัตว์เล่นเฮียอะไรวะ
เล่นก่อน ก่อน
ต้อง ดับเบิลยู เอ้ยเอ้ยยิงหลังฟรีมันหันหลังให้เราอยู่ตรงสะพานสะพาน
ตรงไหนพี่
เป็ดข้อหนึ่งข้อหนึ่งเลยอะ
มามา
เฮ้ยรถมาพี่บอย
ไปรถมาพี่รูดต้องรูดต้องรูดพี่ เข้าไปรูดหน้าปั๊มเพื่อนแต่ไม่ได้คิว
มีตัวดักด้วย
มีภูมิแต่ภูมิไม่ทันแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหคมเฮียอะไรอย่างวะ
อีกตัวหนึ่ง
สมองทีสมองก่อนสมองก่อนสมองก่อน
ข้างหลังมาเรามาเคไมซ้ำข้างหลังอะ
สมองก่อน อย่าให้มันซ้ำกูได้ขายนะพี่บิน
อุ้ย
ที่ใหม่ที่ใหม่
คันพี่บอย
เอ้าแล้วมันชนล้าคิวกูมึงว่ามันเอ๋อปะ ไอ้เหี้ยขับผ่านไปดีๆไม่เอาเนาะ ขับมาเกี่ยวคิวกูไปด้วยอีก
คุณบีนไม่คุณบีนไม่ทำให้มึงไงเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยพี่พี่บอยครับบอกพี่โฟกเสียงเบาหน่อยได้พี่
เครียดว่ะ <laughs>
โป๊ก คุณบอกว่าเสียงเบาๆหน่อยได้ไหมครับ <laughs> คุณรีบคุณจังวะโป๊กเอาดิ
โทษทีครับ พี่หัวตาราง นี่นี่ไม่น่าเชื่อว่ายังได้ยินเสียงพวกผมนะนะครับอยู่อยู่ข้างบนขนาดนั้นเกือบสี่ร้อยแต่มันไม่สูงเหรอ ได้ยินได้ไงวะเนี่ย
พี่โฟกขอร้องพี่
เมื่อกี้ขับมาตัวหนึ่ง สองคันเลย
กลับมาเหรอ
กลับมาสองเลยพี่
โอ้โหเหี้ยลากเป้าลากเป้าไม่ได้
น้อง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 
ไปคันนึงไปคันนึง กูนึกว่าจะจบ
ตัวเม็ดหนึ่งพี่บอย มันจะเอาพี่ต่อเลยเหรอ
เฮ้ย
แม่งโดดรถตายเลยเฮีย
มันโดดรถตายได้ไงวะเนี่ย
โดนเลยว่ะ
สะพาน สะพานดักใหม่ได้ข้ามได้อยู่นะวงสี่แล้ว
อะไร
วัยรุ่นอายุสิบแปดปี
ไม่ นี่คุณเห็นเบอร์ริวเบอร์ริวเนื้อบ้าน
เนื้ออะไรมึงไม่ได้ติดต่อไป
เอเคอันดับหนึ่งแม่งชมว่ะ เอทั้งประเทศชม เฮ้ย
เจ็ดดูพี่ปูยิงผ่านล่องเปล่า ปูคมแบบ
หมายภู
เดี๋ยวข้างหน้าผมเลย
หน้าเราพี่
ชอบเลยอะไรร่องๆเนี่ย
เชื่อสะพานมันดูไกลๆจังวะ
เออนั่นนี่มันรู้สึกไกลขึ้นนะพี่ว่ามีทางเดิน
สะพานมันใหญ่ขึ้นไปบู ว่า
เที่ยตรงใต้สะพานตรงกลางมีทางเชื่อมด้วย
ก็ขวายิงฟรีมองพี่อยู่
เนี่ยบันไดเนี่ยเหรอ
เอเอเปิล เอเปิลขวาข้างหน้ามี
อ่าแม่งล็อกผมอยู่อ่ะพี่บอย
โดนลัดโดนลัด โอ้แต่มันโดนเขากดยับเลยฮะ
คุยอะไรกันตรงนี้นักหนาวะไอสัตว์
ตายตาย
เกียร์เขาได้คนเดียวเลยเป็นต่อมาไอ้คนเดียวเนี่ย
ต่อเลย กูบินออกดิ
กัดเดียว เราตีทำมา
ตอนนี้เลย
พี่เขาเล่นอะไรของเขาวะ
ไป
โอ้ ยาพี่
เมสซีดเมสซีด
แต่ด้านซ้ายผมแม่งมีตีหนึ่ง
ไม่ได้ไงกู กูโดนอีกก็อะไรว่า ไม่เอา เอาอ่ะ
หลังยิงว่าภู
สามสามสามตัวได้บู
โลกหมดเฮีย
ข้างล่างบูสามตัว
ผมยิงน็อกกันไปตัวหนึ่ง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรสบายสบาย มันเอาผมไม่ได้
บ้านนี้มังผูที่ไม่
อืมเหมือนเหมือนฝั่งขวาไม่มีใครเลยเว้ยพี่
ว่ากลางหน
เหมือนมีแค่ซ้ายอย่างเดียวด้วยซ้ำอะ
อ๋อซ้ายมี
อุ้ย
ร้อย
มาเปิดสวยสัตว์
เม็ดเดียว
แม่แม่งเจ็บทุกตัว
พัก
ป่วยเจ็บทุกตัว
ระดับประเทศอยากให้ระดับโลกอยากให้ระดับตำนานโชว์ปะล่ะ
เอาเลยพี่
โอ้พี่ขอผมอยากเห็นพี่เล่นเลยพี่ออย
อักกันนะ
อ่าพี่
กระสุนมันน้อยดิเฮีย
โอ้ยหกสิบนัดพอแล้ว หัวสอง
มาขนาดนี้
แน่นอกกันไม่หยุดเลยพวกมึง
ขับจอดบ้าน
เอาวะไหนเฮีย เก็บทรงเก็บทรงไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
ไปเอาบูได้พี่ ล็อกสองเลยเหรอ
น็อกสอง
ต้นไม้นี้ขาดนัดเดียว
มาดิพี่ภูนะไอ้สัตว์
ไม่ไม่หมดเหรอวะ
ยอดว่ะ
นี่พี่ภูนะไอ้สัตว์
โอ้พวกมีสี่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันเดินแปลกๆวะ กูมันเดินไปแล้วนะ
อ่าเดินมาไหนพี่เดินมาหาผมเหรอ
ข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลยเดินมาอย่างเงี้ย
เออ เดินแบบวาบอะมันวาบยังไงก็ไม่รู้ว่ะ
อุ้ย บ้านหนึ่ง
เดินเข้ามาในร่องเหรอวะไอ้บีน
เหมือนไม่ไม่ไม่กลับกลับไปละ
ไม่ไม่ไม่อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อเดินกลับไปแล้ว ไอ้เหี้ยมีสี่ตัวเลยสัตว์
สองตัวนะเสื้อเหลืองกับเสื้อดำ
เฮ็ดแม่
แต่เสื้อดำเสื้อเหลืองไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ในบ้านเหรอใช่ไหมพี่บอย เอ้าแล้วไหนมึงบอกว่ามันกลับไปแล้วไงบีน
เอ้า
คืออะไรของคืออะไรวะ
พวกเดียวกันเหรอ ก็เห็นพี่บอลเขาอยู่นี่เขาดูได้หมดเลย
เจอกันอีกแล้วน้องภูอะไรก็ตีพี่เหมือนเดิมเลยอ่ะพี่เคนนี่ มาดิ มาดิ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้เว
โอ้โหนิดเดียว
เว
พี่บอย ผมไม่ได้แหลงแรงแชมป์เนี่ยพี่บอยโอ้โหเศร้า
โทษครับโทษครับ